โหคนแบบมันจะอยู่เอ้ยนี่ไงมีตัวบนหัวพี่จริงด้วยมันเปิดกันอยู่ จะดาวจะดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เอาก๊อตจีทำอะไร ก๊อตจียิงน้องใครวะ เอาดิ
Quadra kill.
เดี๋ยวขอเก็บของครับ ดาวหนึ่งมาดิ ก็ให้สูตรแค่นั้นแหละ
เพจซูเปอร์ไก่ SHOP ขายดี มีรหัส Free Fire สวยๆราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึง หนึ่งพัน เป็นต้นไปนะครับ รับซื้อรหัสหลักร้อยนะครับจนถึงหลักหมื่นนะครับ งบไม่อั้นนะครับผมทักมาเยอะๆได้เลยนะครับ เพราะว่าทางเพจเนี่ยขาดแคลนรหัสเยอะมากนะครับ ทักไปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่สนใจเพจซูเปอร์ไก่ SHOP นะครับผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถกดลิงก์นี้แล้วทักไปได้เลยนะครับผม ใครที่แบบว่าต้องการเงินนะครับจะเอารหัสมาขายก็ได้นะครับ หรือว่าใครอยากได้รหัสนะครับผมก็มาซื้อได้นะครับที่เพจซูเปอร์ไก่ SHOP ขายดีเลยนะครับผม
เอาดิ clan M clan พี่เนม clan S รวมตัวกันโคตรโหด อันนี้เขาเรียกว่า combo สุดตึงสุด god โอ้โห ได้คลิปเลยเนี่ย clan อุ้มเมอร์ clan พี่เนม clan พี่ไปนะครับเดดเค มันก็จะสุดเกินไปเปล่ารอบนี้ถ้าแพ้ก็คืออายเขาอะแค่นั้นแหละ มีแต่ clan ดังๆทั้งนั้นเลยครับน้องๆผมว่าเราไม่แพ้แน่นอนว่ะสุดสวยก้านทองนานๆทีจะได้แบบว่าโชว์ เดี๋ยวค่อยดีดแล้วกันเหรอขอฟาร์มแป๊บ ผมจะได้กระสุนวะ ไปแล้วหอดูดาวครับ ไปก่อนได้ปูดครับเอ้ผมว่าผมฟาร์มตรงนี้ดีกว่า ให้น้องๆเขาไปดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราค่อยเดินเกมแล้วกัน เรามันแบบสายชิวอยู่แล้วเว้ย นี่เราโดดแยกเลยเหรอ rank season นี้แบบมันตึงนะทุกคนเล่นทีม แต่ก่อนผมกดรีเกาะไม่เป็นอะที่แบบว่ามันเป็นอัพเกาะผมก็ไป search ใน YouTube เว้ยว่าแบบว่ามันเสริมเกาะยังไงใช่ปะไอที่แบบว่ากดแล้วมันอัพเกาะเวลาเกาะมันแตกเว้ยเออผมก็คุมกดอยู่นั่นแหละตอนแรกก็ว่าอยู่มันใช้ยังไงวะไอ้กล่องเหลืองๆอะที่อัพเกาะถ้าใครคิดภาพไม่ออกนะครับกล่องนั้นเลยผมขอแบบไปเปรี้ยวสักที่หน่อยนะ โอ้โห วี เอ็กซ์ แม่งค่าเยอะจัด สนามยิงเป้าเลย วันนี้ขอทำตัวเปรี้ยวหน่อยละกันอยากจะโชว์ครับโชว์เหนือ เงียบกริบไม่มีใครเลยเออดีมาก very good เลย ยู เอ็ม พี มันเบาอ๋อ พี่ไม่ได้ใส่เก็บเสียงใน ยู เอ็ม พี ดิพี่ใส่ในไอ้อะไรนะ เอ็ม โฟร์ อันนี้มันเป็นชิปอะไรหรือเปล่าอ่ะพี่ลืมโอ้โหไปแลกกระเป๋าสามมาเอ้ยไปแลกกระเป๋าสามมาแล้วมาเจอกระเป๋าสามตรงนี้โอ้โห จบเลย ไม่น่าเลยเฮา อยากจะลอง เฮ้ยด้านหน้าพี่มีตัวปะเนี่ย วิ่งละโอ้ยโดนหัวไม่แตก What the hell ทำไมไม่ตายวะ ตึงเงินไปเปล่าน้อง โอ้โห ให้สุดด้วยไง อยู่บ้านโรงพยาบาลมีน้องชายระวัง อยู่บ้านโรงพยาบาลมีตัว พี่ถอยแล้วพี่ถอยแล้วมันโหดเกินไปสำหรับพี่พี่เอาไม่อยู่ว่ะ บ้านโรงพยาบาลฝั่งอู่เรือนะระวังนะ อัพเกาะก่อนแล้วกันครับ หมวกไม่มี นี่เมื่อกี้โดนหัวไม่แตกว่ะถ้าผมว่าเป็นปืนอัพสองอะยังไงก็แตกเว้ยแต่เมื่อกี้ไม่ใช่อัพสองไงอัพหนึ่งเองนะ ทีมเราโดนเปิดแล้วว่ะ ไอ้วอลหนึ่งลูกเอง เฮ้ยมันอยู่บนบ้านเอว เจ็บมากดาวดาวดาวบนบ้านเอวดาวแล้วน้องชายสวยพี่สวย เอ้ยนี่มันมาจากสุสานนี่ว่ะตัวเมื่อกี้ที่ผมยิงดาว นี่ไง โอ้โห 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 เฮ้ยนี่ไงมันขี่รถหน้าพี่ไปแล้วว่ะ รถอะไรก็ไม่รู้มันขี่ไปแล้วมันขี่ไปแล้ว โอ้โหแล้วขี่ไวด้วยน่าจะเป็นมิกชา เลเวลอะไรก็ไม่รู้ไปดึงเพื่อนแล้ว อ่าจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน แคนเดียวกันเลย เฮ้ยด้านหน้าพี่มีอีกเอ้ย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 พี่โดนลุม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  สองทางสองทางสองทาง จะตายว่ะทุกคนฝั่งแท่นลอยฝั่งพี่มีนะน้องชายระวังมันอยู่ตรงไหนอะตัวเนี้ย เฮ้ยเขามียิงแตกแล้วว่ะ มีตัวด้านหน้าพี่ว่ะน้องชายด้านหน้าพี่ด้านหน้าพี่ฝั่งแท่นลอยฝั่งนู้นเลย มันต้องแบบนี้ครับมันจะสุดยอดเกินไปแล้ว มาแล้วสวัสดีครับผมเล่นใหม่ผมใช้เคคู่เลย <laughs> โอ้ยจริงเหรอทุกคนต้องเคยเล่นตอนเล่นใหม่สองร้อยเมตรอุ้ยแน่นอนพี่ก็สองร้อยเมตรทำไมตอนแรกคนแบบมันดูลดไวยังวะ ผ่านไปแป๊บเดียวเหมือนแบบไม่ลดเลย เท่าเดิมเป๊ะ ผ่านไปแป๊บเดียวคนไม่ลดเลยครับเหลือสามสิบคนเท่าเดิมเป๊ะเลยดูทรงเกมนี้มันน่าจะเกมตึงว่ะต้องเอาหน่อยแล้ววะ นี่อ่ะเขตมีมาสกิ โอ้ ตึ๊บนึกว่าติดเสาแล้ว ไม่มีสโคปเลยนี่หว่าเราโทษที ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่อุ้มเมอร์ได้ที่อัพนะครับจากคอมมี่คิมอนนี่อ่ะ สุดเกิน ไปแล้วนะครับโอเคครับขอมคมหน่อยครับว่าอยู่ฮูดิงอะไรวะเจพิมพ์อะไรวะท่าน เจเจแชทไม่ตอบแต่คุยกับสาวผมชอบมากเลยโอ้เพื่อนผมเอง เขตเพาะปลูกมีตัวว่ะน้องชายแต่พี่ว่าฝั่งนู้นไหวอยู่ละเดี๋ยวพี่ไปแลกไอวอลก่อนมีคนลดแล้วต้องสองคนนุ่นรถเยอะจัดสองคนเลยเหรอวะ เฮ้ยมีคนขี่รถ ฝั่งขวามือพี่พี่ได้ยินเสียง ใช่เหรอวะ น่าจะใช่แหละเมื่อกี้แบบว่ามีพายกระซิบไงโอ้โหคนแบบมันจะอยู่เอ้ยนี่ไงมีตัวบนหัวพี่จริงด้วยมันเปิดกันอยู่ จะดาวจะดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่ง มันอยู่ airdrop มันอยู่ airdrop น้องชายมันวิ่งละ ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งตีเป็นตีเป็นจะดาวจะดาว ตรงหินแล้วก็ตรงไอ้วอขาวนะระวังนะ อุ้ยเสียงใครเดินวะ คอมมี่ระวังนะน้อง เอาละจังหวะนี้ครับ ตรงหินพี่มีว่ะ สองตัวเลยสองตัวเลยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว มันวิ่งขึ้นน่ะไม่มีอันนี้ว่ะ ดาวปะ มันวิ่งลงหนึ่งมันวิ่งลงหนึ่งพี่มีระเบิด เซตให้เซตให้เซตให้คอมมี่ เฮ้ยไปไหนวะไปไหนวะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหสุดเกินโอ้โห ด้านล่างก็มีด้านหน้าก็มา เอ็งเยอะจัดผมไปก่อนแล้ววัยรุ่นโอ้หลายตี้เกินตรงเนี้ย ดูดิเกมมันโคตรตึงอ่ะ เอาก๊อตจีทำไร ก๊อตจียิงน้องใครวะ เอาดิ
Quadra kill.
เดี๋ยวขอเก็บของครับ ดาวหนึ่งมาดิ ก็ให้สูตรแค่นั้นแหละ ก็มาดิครับวัยรุ่น เดี๋ยวไปดึงคอมมี่ก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะให้น้องเขามาฟาร์มตรงนี้นะครับน้องชายเดี๋ยวพี่ขึ้นมา save ช่วยรอพี่แป๊บมันเหลือแค่สองตัวเองโอ้โหแล้วเมื่อกี้แบบเดือดจริงหลายตี้จัดเลยเกือบเอาไม่ลงโหแล้วผมแบบมาลอยก็จีเข้าหัวด้วยนะเมื่อกี้เอ้าทำไมชุบอ๋อชุบไม่ได้ เกิดแล้วมีตัวด้านล่างกับผมว่ะ บนหัวมีครับทุกคนต้องใจเย็น อุ้ยบนหัวฝั่งนี้มีว่ะ กระสุนแม่งจะหมดแล้ววัยรุ่น เดี๋ยวไปช่วยคอมมี่ก่อนนะครับทุกคนกระสุนมีน้อยด้วยบันเทิงแล้วเรา โอ้ เฮ้ยโดนน้ำยิงหัวจากด้านล่างน้องชายดึงพี่ได้นะพี่ตั้งไอวอลอยู่คอมมี่ พี่ตั้งไอวอลไว้สองลูกน้องชายคอมมี่ดึงได้นี่นะพี่ตั้งไอวอลอยู่ โอ้โหโดนมันจ่อแล้วว่ะ ชิบหาย ของเกี้ยงเกือบเลย ลูกปลาต้องหนึ่งพี่แหละช็อตเนี้ยคอมมี่หลบไว้น้องชายคอมมี่หลบไว้ มันหลายตีมันหลายตีน้องชายลอยมันลอยมันเออลอยมัน โอ้โหแล้วบันเทิงเลยยังดีนะพี่ตั้งเก็บไอวอล auto ไม่งั้นผมแตกทำไมพี่ไม่ใช้ลูกซองอุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้จะเก็บของไม่ทันนะน้องชายโทษที มีตัวด้านล่างพี่อะคอมมี่คอมมี่ต้องช่วยพี่นะ คอมมี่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  ขอเก็บของแป๊บนึงวัยรุ่นโอเค โอ้โหผมต้องเก็บของแบบนี้ป่ะวะ โอ้โหแล้วของหายไปไหนหมดวะ อ๋อยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ทุกคนไอวอลไหมพี่มีไอวอลก้าลูกอูเมอร์ comeback และเมื่อกี้อ่อนให้เมื่อกี้อ่อนให้เว้ยยังแบบไม่ได้เอาเชิงไงวัยรุ่น รอบนี้ผมกลับมาแล้วพร้อมแบบมาเฉิดฉายแค่นั้นแหละเลือดผมเยอะมากตอนนี้ เมื่อกี้โดนเปิดว่ะ เฮ้ยมีตัวยิงพี่ว่ะ ระวังน้องชาย ซูเปอร์ยาต้องมาเว้ยทุกคนยังดีนะที่ผมเอาแบบแม็กซิมมา เดี๋ยวขอขึ้นยัดตัวนี้เอ้ยระเบิดว่ะแม่งปลาโคตรไกลสุดเกิน ต้องโชว์เด็กมาหน่อยละ เอ้า ยิงไม่เข้าเลย เขามีมีไอวอลปะเนี่ย เออเออแม่งโดนอีกแล้ว เล่นคนเดียวนะครับ สวย เออ แตก สวยพี่สวย นี่อ่ะ เอาสุดได้ไง ว้าว คนโลมวยเลยว่ะ
Triple kill.
แล้วผมเล่นอะไรของผมวะเนี่ยโลมวยจัดเลย ช็อตเมื่อกี้จะแจ้งเกิดและโดนคุมกำเนิดซะก่อน ใจกลางเมืองอ่ะมีแต่ตึกแต่ใจความรู้สึกอ่ะมีแต่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะ จำทุกทุกทางวิญญาณและหัวใจ แล้วผมก็โดนแบบตลอดเลยนะเว้ยเนี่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 ย หิวเลือดให้หน่อยดิเพื่อน อ่า สวย ผมได้ comeback แล้วเว้ยคนอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอาวะ เอ้ายิงใครเมื่อกี้ขอแก้แค้นขอแก้แค้นขอแก้แค้นมายิงใครเมื่อกี้น้อง ขอแก้แค้นแค่นั้นพอสวยคอมมี่สวย เฮ้ยหลังมีนี่ว่ะ เอาหลังมี เกือบแตก เฮ้ยมีคนไปตรงตู้มีคนไปตรงตู้น้องชายมันจะดึง มันดึงแล้วฮัลโหล ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ดาวสองดาวสอง
Rampage.
โอ้ไม่มีไอวอลวะลูกปลามีไอวอลพี่เปล่า
Killing spree.
บ่มีไอวอลครับ ลูกปลามีไอวอลพี่เปล่าลูกปลา ลูกปลาทิ้งไอวอลพี่หน่อย สวยลูกปลาสวย ต้องแบบนี้ เหลือที่เดียวกับเราแล้วเนี่ย ออกมาเลยเบ้าหนึ่งสองสาม โดนหัวดาวหนึ่ง มาดิอย่าให้อุ้มเมื่อเกิดแค่นั้นแหละ
Killing spree.
ฝั่งไหนยิง ฝั่งไหนยิง อ๋อตรงเสาสวยชนะมาดิ โอ้โห อุ้มเมอร์แตกไปสอง แต่รอดได้เฉย เซตอันนี้มัน combo clan นี่หว่า clan พี่เนม clan พี่ไปนะครับ clan เอสปอ <laughs> กับ clan อูเบอร์ โอ้โห สุดยอดว่ะ ไปเฮา เริ่มต้นมาได้ดีว่ะ